นะก็รู้กันอยู่
คนดีขี่ฮอนด้า
คนบ้าขับซู น่าตื่นเต้นดีมันแบบมันคันเร่งมันติดมือดีครับ หลายๆอย่าง รถมันแรงมาตั้งแต่กำเนิดอะเนาะมันก็มีแคมคู่อยู่แล้วอะดอทอะเนาะคำว่าดอทอะ double overhead camshaft ก็มาอยู่แล้วรอบปลายก็ต้องมาอยู่แล้วขนาดห้าเกียร์ยังได้อยู่ร้อยสี่กว่าเลย
ทำไมพี่ถึงชอบ
ผมว่า รูปทรงครับรูปทรงด้วยเครื่องมันใหญ่ด้วยแบบไปไหนก็มีแต่คนถามไปเข้าปั๊มไปเข้าแบบคนแก่ๆรุ่นนี้ยังมีอยู่ขับอยู่อีกเหรออะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อน ลุงก็ขับอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ลุง บอกรุ่นนี้ทนมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบขับมาน้ำมันเครื่องแค่สองร้อยยังวิ่งได้เลย จากลิตรนึงหายไปหายไปแปดร้อยยังวิ่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบ ใช่เหรอครับอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบตั้งแต่นั้นมาก็เลยหารุ่นนี้อย่างเดียวเลย
อันนี้ของพี่ปีอะไรครับ
สี่สองครับ
ยังหาของได้เหรอพี่
ได้ครับยังได้อยู่ มันหาทดแทนของตัวร้อยห้าสิบได้อะไรอย่างเงี้ยได้